สวัสดีครับมาดูคลิปคณิตคิดเร็วคลิปที่ถัดมาครับก็คือ เศษ1ส่วน x x บวกเศษ1ส่วน x เท่ากับ a นะครับ x กำลัง3บวกเศษ1ส่วน x กำลัง3เท่ากับ a กำลัง3ลบด้วย 3a นะครับ อันนี้คือ กรณีที่เป็นผลบวกอีกอันหนึ่ง x ลบเศษ1ส่วน x เท่ากับ a x กำลัง3ลบเศษ1ส่วน x กำลัง3เท่ากับ a กำลัง3บวกด้วย3คูณด้วย a ครับนี่ก็เป็นผลลบนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ x บวกเศษ1ส่วน x เท่ากับ5จงหา x กำลัง3บวกด้วยเศษ1ส่วน x กำลัง3 a ของเราคือ5ก็คือสูตรมันคือ5กำลัง3ลบด้วย3คูณด้วย5นั่นเองก็เท่ากับ125ลบด้วย15คำตอบของเราคือ110นะครับนี่คือเทคนิคนะครับในการคิดที่จะทำให้เร็วขึ้นแต่ถ้ากรณีเราจะพิสูจน์ว่า ยกกำลัง3เนี่ยมันจะได้ a กำลัง3ลบด้วย 3a ได้อย่างไรนะครับมาดูถัดมาครับ โดยการที่เรา x บวกเศษ1ส่วน x เนี่ยทั้งหมดยกกำลัง3เท่ากับ a เราบอกยกกำลัง3ทั้งซ้ายมือและขวามือเราก็ใช้สูตรก็คือหน้ากำลัง3บวกด้วย3หน้ากำลัง2หลังกำลัง1นะนี่คือหลังนะแล้วก็บวกด้วย3หน้ากำลัง1หลังกำลัง2นะครับ แล้วก็บวกด้วยหลังกำลัง3เท่ากับ a กำลัง3 x กำลัง1กับ x กำลัง2ตัดกัน ครับอันนี้เหลือ 3x เช่นเดียวกัน x อันนี้กำลัง1กำลัง2ตัดกัน อันนี้เหลือ3ส่วน x เราก็แยกดึงตัวแปรร่วมมา x กำลัง3บวกด้วย3วงเล็บเหลือ x บวกด้วยเศษ1ส่วน x บวกด้วยเศษ1ส่วนด้วย x กำลัง3เท่ากับ a กำลัง3แต่ว่าวงเล็บนี้นะครับตอนเดิมเนี่ยมันก็คือ a นั่นเองนะครับแล้วกลายเป็น x กำลัง3บวกเศษ1ส่วน x กำลัง3บวกด้วย3คูณด้วย a เพราะ a ตอนแรกเรากำหนดให้เป็น x บวกเศษ1ส่วน x เท่ากับ a กำลัง3เพราะฉะนั้น x กำลัง3บวกเศษ1ส่วน x กำลัง3ก็เท่ากับ a กำลัง3ลบด้วย 3a นะนี่คือที่มาของสูตรลัดของเราเอง เพราะฉะนั้นเราต้องพิสูจน์ให้เขาดู แต่ถ้าเราสามารถจำสูตรนี้ได้เราก็เอาไปแทนค่า นะครับประมาณ2บรรทัดเราก็ได้คำตอบมาครับนี่คือเทคนิคที่เป็นประโยชน์กับน้องๆครับสวัสดีครับ